แซมมงแซมมี่ยังไงเนี่ย
อ่ะ
ครับ
ให้แถลงชี้แจงเลยยังไงคะ
ก็ชื่นชอบแหละครับ ตามในไอจีที่เห็นกันเลย
เออ
ออกตัวแรงมากเนาะ
เออ
ครับผม
ชอบหรือชอบ
ก็ชื่นชอบกับชอบก็คงคล้ายๆกัน ไม่คล้ายเหรอ ก็ชอบด้วยแหละ ก็คือเราได้เข้าไปดูไอจีเขาแหละ เหมือนกับแบบว่าเออเขาก็น่ารักดี นะครับผมแล้วก็ได้เข้าไปดูในการที่แบบมีคลิปเวลาเขาไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย ดูไลฟ์สไตล์เขาเราก็รู้สึกว่าเขาน่ารัก ก็ตกหลุมรักก็ลงไอจีเลยครับ
ถึงขั้นจีบนะคะ
ไม่ได้จีบไงคือตกหลุมรักในสิ่งในความน่ารักของเขาไง
เออเราเดินหน้าจีบไหมตั้มเอาตรง
พี่ว่าผมน่าจีบ <laughs> ผมก็ไม่กล้าถ้าเกิดว่าผมบอกจีบเนี่ยครั้งหน้าพี่เอาเข็มมาเย็บหน้าผมเลยนะคือหน้าแตกเรากลัวหน้าแตกเหมือนกัน
ๆเออ
แต่ก็คงไม่ถึงขั้นจีบเพราะเรารู้ว่าความเป็นไปได้คงยากเหมือนกัน
เออ เหมือนว่าแซมมี่เขาก็ปลื้มเราอยู่เหมือนกัน
เขาคงปลื้มแบบ ผลงานแหละมั้งฮะเขาคงชอบผลงานของเราอะไรเงี้ย
อืม
ท่าทีแซมมี่ที่มีต่อเราหลังจากวันเกิดเป็นไงบ้าง
เขาก็มีการเจอกันบ้างนะครับเขาก็ยังคงบอกว่าเขายังชื่นชอบผลงาน
อืม
แล้วก็ติดตามดูทุกคลิป
เออ
โดยเฉพาะสี่โพธิ์ดำ
เออ
เขาจะตามดูเขาจะบอกว่าผมคือลูกสาวของเขา เพราะว่าเขาชอบเวลาผมแต่งหญิงมากๆอะไรอย่างนี้
เออมีโอกาสคุยกันขนาดไหนตั้มเวลาพูดคุยในสนิทสนมกันขนาดไหน
ก็
ในความรู้สึก
อารมณ์แบบก็พี่น้องอะครับ
เออ
ก็พี่น้องประมาณนึงเขาก็แกชั้นแกชั้นอย่างเงี้ยก็คงเป็นพี่น้องครับ
มีโอกาสได้เจอกันมากกว่านี้
จะมีโอกาสอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกันอีกกันไหมนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาเนี่ยจะมีไหมครับ
อะไรนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์
การพัฒนาเหรอครับผม จริงๆแล้ว มันอยู่ที่เขาเลยนะ <laughs> คือถ้าผมไปขนาดนี้แล้วอะถ้าเขารู้สึกว่าเออชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คง มันก็ดีนะผมว่าแต่ว่าคงไม่เป็นไปไม่ได้อ่ะ
ถ้าฝ่ายนู้นเขาไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าถามว่าเราหวังไหมใครบ้างไม่หวังพี่
แสดงว่าเตรียมความพร้อมไปแล้วใช่ไหมว่าแบบถ้าเขาแบบไฟเขียวเราพร้อมเดินหน้าเต็มที่
ก็ครับนี่ผมยังไม่เดินหน้าอีกเหรอนะ
แต่เรายังไม่บอกว่าจีบเขาไงเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้
เออ
เขาอาจจะยังไม่รู้เราแค่บอ
มา
เหรอ
กว่าชอบ
ครับผมที่ผมไม่กล้าใช้คำว่าจีบเพราะผมกลัวหน้าแหกเหมือนกันนะเออ
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็คงจะจีบแหละครับผมถ้ามีโอกาสนะ
ตั้งแต่แซมมี่ก็เหมือนมีข่าวแบบจ็อบด้วย
ครับผม
เอออันนี้
ก็พอรู้ครับก็พอรู้แต่ผมไม่รู้ว่าข่าวยังไงนะแต่เขายังไม่เลิกกันใช่ไหมหรือว่า
ถามเขาไหมคะเคยถามปะเคยถามปะ
เหมือนเขาคบกันอยู่สถานะยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับผมก็ เห็นเขาบอกว่าก็เขาโสดอะนะเออเขาก็บอกว่าเขาก็โสดอืม
แสดงว่าเราก็
แบบนี้มีการถามแล้วคุยกันบ้างแล้ว
มีการเช็คข้อมูลแล้ว
ครับผมถามแล้วครับถามแล้ว
ไลน์ไหมคะ
ไลน์มีครับแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากโทรมากกว่า
คุยโทรศัพท์มากกว่า
เขาโทรศัพท์นะ
คุยโทรศัพท์มากกว่า
ไม่ครับก็ส่วนใหญ่ก็คุยไลน์เขาก็จะมาถามว่าเอ๊ะไปงานมุกไหนดีอะไรยังไงก็คงจะเขาคือเขาชื่นชอบเราจากผลงานเขาก็เลยถามว่าเวลาไปออกงานจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันจะทำยังไงดีแกแล้วออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นปรึกษาเป็นพี่น้องมากกว่านะผมว่าใน feel ที่ผมรับได้เขาก็คงเป็นแบบพี่น้องมากกว่า
ปรึกษาทุกวันไหม
ทุกงานไหมดีกว่า
ทุกวันไหมเหรอฮะ
ทุกวันไหมทุกวันก่อน
ทุกงานไหม
ทุกวัน
ก็ไม่ทุกวันหรอกครับผมบางวันผมก็ไม่ได้ตอบไม่ได้คุยกัน
จะบ่อย
<laughs> ก็ยังไงถึงเรียกว่าบ่อยอ่ะบ่อยนี่คือประมาณแค่ไหน
ทุกวันก็คุยกันทุกวัน
ก็เกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันก็มีคุยบ้างไม่ทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงผมจะเอาตอนไหนทำงาน
กับเราฝันดีไหมคะ
แฟนคลับว่าไงบ้างคะ
ครับ
แฟนคลับว่าไง
แฟนคลับโอเคครับ
เห็นมีเป็นเพจ
เห็นสนับสนุนเต็มที่เลย
ใช่มีเพจตั้มแซมมี่ ซึ่งคนตามเหมือนแบบว่าเราเล่นละครคู่กันเลยคนตามเยอะมาก <laughs> ครับผมก็ดีใจครับที่มีคนชื่นชอบครับผม
คือเราเขินแรงๆเนาะ
เขินแรงมากพี่ผมวางหน้าไม่ถูกจริงๆตอนนี้ จริงๆฮะ
ตอนนี้เป็นแบบว่าคนที่ให้กำลังใจเราหรือเปล่า
จริงๆกำลังใจที่ดีที่สุดไหม ก็จริงๆผมได้กำลังใจจากใครผมก็รู้สึกดีหมด นะครับผมถ้าได้จากเขาก็รู้สึกโอเคก็เหมือนแบบว่า คนที่เราชื่นชอบอะเนาะมาให้กำลังใจเราเราก็รู้สึกโอเคอยู่แล้วครับผม
เพื่อนๆสี่โพธิ์ดำว่าไงบ้างคะ
เพื่อนๆสีโพธิ์ดำเขาก็
เชียร์หนักมาก
แซวหนักมากแซวใน IG จนผมแบบว่าไม่กล้าคอมเมนต์ต่อว่าจะไปเข้าไปยังไงแต่ก็เขาก็บอกว่าเบรกหน่อยออกตัวแรงไปหรือเปล่าเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละก็กลัวแบบเราหน้าแหกนี้ครับ